จับประเด็นร้อนกันต่อในช่วงสุดท้ายนะครับช่วงนี้ผมขอย้อนกลับไปเรื่องของการปฏิบัติของตำรวจในสถานการณ์การชุมนุมอีกครั้งหนึ่งถ้าจะเปรียบเทียบนะครับผู้การช่วยเปรียบเทียบแล้วอธิบายให้ฟังนิดหนึ่งว่าณปัจจุบันในเรื่องของการเข้าไปกระชับพื้นที่หรือว่าการที่จะพยายามจะสลายหรืออะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ย มันอยู่ในหลักของการปฏิบัติที่เป็นสากลไหมในปัจจุบันเนี่ย
คืออย่างนี้เราต้องยอมรับว่า หลักสากลก็มีข้ออยู่1 2 3 4 5 6 7 ข้อเนี่ย
ครับ
เวลามันมีปัญหาในอดีตเนี่ยเขาก็อ้างว่าคุณไม่ปฏิบัติตามกฎสากล
ใช่
ขณะนี้ตำรวจเราก็ต้องทำ ตามกฎสากล แต่ปรากฏว่าการกระทำของเราเนี่ยบางทีทำตามกฎสากลจริง แต่บางทีทำเนี่ย มันไม่รอบคอบ
ครับ
แล้วก็ ไม่สมควรกระทำตามตรงนี้ ผมอย่างเช่น หลักเขาบอกว่าในการจะกระชับพื้นที่สาธารณชนคุณต้องเจรจาก่อน
ครับ
วันนี้คุณไปเจรจา ไม่สำเร็จ กับ พรุ่งนี้ไปเจรจาใหม่ไม่สำเร็จกับ
ก็คือควรจะเป็นการพยายามที่จะเจรจา
พยายามแล้วก็เราเจรจาก็ให้ประชาชนรู้ว่าเราไปเจรจาอย่างนี้นะเนี่ยม็อบไม่เขาไม่ให้อย่างนี้ความกดดันไปอยู่ที่ม็อบนะเพราะประชาชนจะไปบีบเขาเอง
อืม อืม
ดังนั้นไม่ใช่ว่าบอกต้องทำตามขั้นตอน7ไปเจรจาเห็นไหมเตรียมไปเจรจาเลยเอากำลังไปพร้อมเลยเจรจาไม่สำเร็จ กระชับพื้นที่เลยวันเดียวอ่ะ <laughs> มันวันเดียว
คือถึงแม้จะบอกว่า
ทำครบแต่ว่ามัน
ทำครบ
เร่งรัดไงหรือมันก็ทำให้เกิดความไม่พอใจขึ้น
อ่า จงใจไหม
ก็ผมไม่รู้อ่ะอาจจะทำเพื่อให้ครบหลักเกณฑ์
อืม
แต่ต้องมียุทธวิธีอยากจะทำให้มันสำเร็จโดยเร็วอ่ะ
อืม
พนักการเมืองสั่งให้เร็วคุณต้องทำ
อืม
แต่ตำรวจโอเคทำก็ได้ครับแต่ผมต้องทำขั้นตอน7ทำวันเดียวคุณคิดว่าทำ7 8 ขั้นตอนภายในชั่วโมงเดียวเงี้ยมันได้ที่ไหนอ่ะ
ครับครับ อ่า
นั่นเลยทำให้มีปัญหาไงแต่ถ้าเกิดคุณเจรจาพรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้ผมเนี่ยไปเจรจากับท่านจำลองตอนพันธมิตรเนี่ย
คือ ครับครับ
ผมเจรจาเป็น10 วัน
อืม
กว่าจะให้เปิดถนนแค่2ช่องทางนั้นนะต้องยอมผม
อืม
วันนี้ผมไม่ขอไม่ให้พรุ่งนี้ไปขอไม่ให้สุดท้ายผมบอกอาจารย์ขอได้ไหมเด็กนักเรียนมาโรงเรียนไม่ทันแล้ว
อืม
ชาวบ้านพ่อแม่เขาเดือดร้อนมากแล้วเด็กน่าสงสารมากต้องเดินขนาดไกลอย่างเงี้ย ท่านจำลองโอเคเปิดให้2 ช่องทาง
อืมอืม
เห็นป่ะ
คือถ้าจะมองกันในหลักมนุษยธรรมเราก็ไม่เชื่อหรอกว่าเขาจะใจดำซะเลยทีเดียว
ก็ได้ดิ ไม่มี
ยังไงซะเขาก็ต้องรับฟังเราบ้างเพียงแต่ว่า
คนไทย ด้วยกันเพียงแต่ว่า
จะพอใจตรงไหน
ไอแนวความคิดแต่ละช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นความคิดที่ม็อบเนี่ยเขาก็ต้องมีการกดดันรัฐบาลกดดัน
อ่า ครับครับ อืม
หน่วยงานตรวจนั้นกระทรวงนี้เขาต้องกดดันก่อนละ
ต้องชิงพื้นที่ได้เปรียบ
กดดันก่อนละแต่ถึงเวลาเดี๋ยวว่ามันเจรจากันก็รู้เรื่อง
อืม
ก่อนเจรจาเราไปขอร้องเขาก็ยอมไม่ใช่ว่าเขาไม่ยอม
ครับ อืม
เพียงแต่เราจะมุ่งมานะหรือถ้ามีหลักการมีเทคนิคยังไง
อืม
ให้เขายอมทำไมผมเจรจาเขายอมอ่ะ
ครับอืม
ก็ผมบอกเลยไงพอมาถึงผมก็เอาแล้วไปดูแลบริการก็แล้วเวลาผมเจรจาโหผู้การวิชัยคนดีช่วยเขาหน่อยว่าไม่ช่วยเขาเดี๋ยวเขาจะเดือดร้อน
ครับครับ อ่าฮะ
เห็นไหมนี่คือหลักการเจรจา
เป็นเพราะคำสั่งที่ลงมาหรือว่า โดยส่วนตัวภายในใจของผู้บังคับบัญชาที่สั่ง
เพราะด้วยจะเป็นผู้
อ่า
หนึ่งคำสั่งเนี่ยเขาต้องคำสั่งอยากให้สำเร็จแล้วล่ะ
อ่า
แต่ผู้บัญชาเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกมีประเมินสถานการณ์ได้ว่า
ครับ
ถ้าทำอย่างนี้มันจะเกิดเหตุ
อืม
ถ้ามาทำอย่างนี้มันไม่เกิดเหตุ
อืม
ดังนั้นคือทำต้องการผลสำเร็จจริงแต่ยังไม่ต้องเร็วก็ได้
อืม
ค่อยๆแล้วทำไมคุณให้ชุมนุมก็ตั้ง 7-8 เดือน 3-4 เดือน
อืมครับ
ทำไมคุณต้อง วันนี้
อ่า
เห็นไหม
คือปล่อยเขาชุมนุมมานานๆยังปล่อยได้
ตั้งนานแล้วแล้วทำไมคุณไม่เจรจามาตั้งแต่ต้นเพราะจะไม่ต้องเจนวันนี้เอากันวันนี้อ่ะ
จะแสดงให้เห็นว่าถ้าฉันจะเด็ดขาดฉันก็ทำได้นะวันเดียว
ก็นี่ไงมันถึงได้มีปัญหาไง
ซึ่งมันก็ไม่ถูกหลัก
ก็ถ้าคิดอย่างนั้นก็มีปัญหาเนี่ยก็มันคือมันถูกหลักตามสากลแต่มันไม่ถูกอะไรเรียกอะ
ถูกหลัก ครับ
ไม่ถูกคันนองของธรรมอะ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
คือเร่งรัดเพื่อที่จะให้เกิดอะไรบางอย่างหรือเปล่า
ก็แล้วแต่จะคิดผมไม่สามารถจะไปก้าวล่วงความคิดเขาได้เพราะเราไม่ได้ไปวางแผนเขาแต่ภาพที่ประชาชนก็เห็นอย่างนี้
อืม ครับ อืมคือภาพตรงนี้มันเลยทำให้ภาพลักษณ์ของตำรวจ จากเดิมที่คนมองตำรวจไม่ค่อยดีอยู่แล้วล่ะตรงนี้คนก็เลยมองภาพลักษณ์เสียไปอีกตรงเนี้ย
ก็เสีย
มันจะแก้ไขได้ไหม
โอ้แก้ได้เดี๋ยวว่าเหตุบ้านเมืองตำรวจมีเหตุอะไรตำรวจไปช่วยไปทำนู่นทำนี่จับโจรผู้ร้ายออกตรวจเดี๋ยวเขาก็ให้อภัย
อืม
เพียงแต่ว่า
ก็แค่หมายถึงว่ารอให้เรื่องตรงนี้มันจบเรื่องการชุมนุมมันจบ้
จบเดี๋ยวเขาให อภัยเพียงแต่ตำรวจบอกที่อย่างที่ผมพูดทำจุดยืนอย่าง 4-5 อย่างก็จบแล้ว
อ่าฮะ อืม
เขาให้อภัยไม่ได้นั่นหรอก
มันแก้ไขได้
แย่ได้แต่เราอย่าตอกย้ำความแตกแยกให้มากกว่านี้
อืม
เท่านั้นเอง
ถ้าหากว่าจะมองถึงภาพลักษณ์ตำรวจที่เราจะแก้ไขตรงนี้มันผมเคยได้พูดกับ นายตำรวจที่เกษียณไปแล้วท่านหนึ่งนะครับคือท่านเคยพูดไว้ว่าจำเป็นต้องมีการปฏิรูปองค์กรตำรวจ มันต้องถึงขนาดนั้นไหม
คืออย่างนี้ฮะ ในความรู้สึกองค์กรตำรวจเนี่ยหลักการขั้นตอนอะไรเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างสมบูรณ์
ครับ
แต่เพียงแต่ว่าผู้นำองค์กรหรือนักการเมืองเนี่ยคุณเขาเข้ามายุ่งมากเกินไป
อืม
เขายุ่งมากเกินไปแล้ว ผู้หลักผู้ใหญ่ในการที่ผู้นำองค์กรเนี่ยไปยอมเขามากเกินไปจริงๆไม่ยอมก็ได้นะ แต่ทุกคนก็ต้องรักตัวกลัวตาย ใช่ไหมเพราะถ้าไม่ยอมเขาเดี๋ยวเขาปลดเขาย้ายใช่ไหม
มันก็มีผลกระทบไง
มันก็เลยต้องทำตัวนี้
ครับ
ดังนั้นถ้าการจะปฏิรูป ตำรวจต้องเอาตำรวจในอิสระเลยไม่ต้องไปขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งเลย
อืม
อย่างอัยการ
ครับครับ
อย่างศาลเห็นไหม
ครับ อ่า
คุณไปบีบศาลเขาได้ไงไปบีบอัยการเขาได้ยังไง
อืม
ตำรวจก็ต้องทำอย่างนั้น
อืม
ทำอย่างนั้นเลย เอาคณะกรรมการเลือกตั้งใครจะแต่งตั้งออกมาจากนี้นักการเมืองไม่ต้องมาเกี่ยวตัวนี้เลยให้เขาคัดสรรเขาเลือกกันเอง
ครับ
ตำรวจทั้งหมดเลือกคณะกรรมการมา10 คน
ครับ
และไอ้10 คนเนี่ยเป็นคน สรรหาผู้นำองค์กรเอง
ครับ
ไม่ต้องให้นายกมาเกี่ยวไม่ต้องให้นักการเมืองรองนายกคุมความมั่นคงมาเกี่ยว
อืม
จบเลยเพราะคนนี้เป็นนายกผิดสอบสวนจับ
อืม
รองนายกผิดเหรือสอบสวนจับ
แต่ในระบบตรงนี้มันเข้าไปมากกว่าซึมในองค์กรตำรวจมาหลายปีแล้วอะ
เสร็จเลย ก็ถ้าจะปฏิรูปที่น้องถามว่าถ้าจะปฏิรูปมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ย
อ่า อืม
ทำไมปฏิรูปก็ต้องยึดเงี้ยโอเคมาซึมมานานแล้วยอมรับสภาพ
อืม
ก็ว่าไป
อืม ผมกลับมาที่อีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะครับที่เราได้ติดตามแล้วก็ทราบกันทางโซเชียลเน็ตเวิร์กย้อนกลับไปที่แรกเริ่มอีกทีหนึ่งคือทั้งหมดทั้งมวลที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสะท้อนการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจสะท้อนความรู้สึกของประชาชนนี่คือสิ่งที่ทำให้เกิดการก่อตั้ง กองกำลังตำรวจเกษียณพิทักษ์ประชาชน ใช่ไหม
ไม่ใช่กองกำลังพิทักษ์ประชาชน ของผมเนี่ยตั้งคือเขาอาจจะเขียนไปเกินเลยอาจจะไปบอกอิงกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไม่ใช่นะเข้าใจผิด
ครับ
ของผมเนี่ยตั้งกลุ่มมากลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่
อืม
ตำรวจประชาชน
อืม
ผมพยายามจะทำให้ประชาชนเนี่ยกลับมารักตำรวจ
อืม
และจะทำยังไงให้ตำรวจเนี่ยมารักประชาชน
ครับ
จะทำยังไงเอาความคิดของผู้ใต้บัญชาเนี่ยสะท้อนไปถึงผู้บัญชาเขา
อืม
สะท้อนไปถึงนักการเมืองจุดประสงค์ผมมีอยู่แค่นี้
อืม
ไม่ต้องไปคิดอย่างอื่นเลยผมมี
มีความเป็นไปได้ไหมครับ ที่จะทำให้กลับมารักกัน
เป็นไปได้นี่คนก็โอ้โหเพจต้องมาดูข้อความมา
อ่า
ให้ความสนใจผมตั้งหลายแสนคน
ครับ อืมครับทั้งหมดนี้ครับผมทั้งหมดนี้เป็นภาพรวมนะครับที่เราได้พูดคุยกันกับท่านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
เป็นไปได้ถ้าช่วยกัน
ซึ่งก็ได้สะท้อนในเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจไล่ไปตั้งแต่ชั้นผู้น้อยจนถึงระดับสูงรวมไปถึงภาพของประชาชนที่ได้มองตำรวจจากอดีตที่ผ่านมาจนปัจจุบันและที่สำคัญคือเราได้ยกตัวอย่างในกรณีของการเข้าไป ควบคุมพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ของการชุมนุมทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ยังคงอยู่ในพื้นฐานของความเป็นไปได้นะครับที่อาจจะทำให้ภาพลักษณ์ที่สังคมหรือว่าประชาชนนั้นมองตำรวจอย่างเลวร้ายกลับคืนมาดีได้แต่ว่าคงจะต้องอยู่ที่ความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วก็สร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเช่นเคยที่ผ่านมาอย่างที่ท่านได้พูดไปว่าพี่น้องประชาชนกับตำรวจรักกัน วันนี้ขอบคุณท่านมากครับ
ครับ
หมดเวลาของจับประเด็นร้อนวันนี้ครับผมกัมพล บุราณฤทธิ์พร้อมทีมงานทุกคนสวัสดีครับ